มีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอ่ะคุณดวงอาทิตย์ทำไมเวลากลางวันทีไรอ่ะเจอคุณดวงอาทิตย์อยู่ดวงเดียวทุกทีไม่มีเพื่อนบ้างหรอ
มีสิ ในระบบสุริยะเราเนี่ยมีเพื่อนตั้ง8ดวงเลยนะ ตอนเพื่อนคุณดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ
อ้ออ้อ อ้ออ้อโอ้โห วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสจังเลย อ้าวคุณดวงอาทิตย์สวัสดีโอ้โหวันนี้คุณดวงอาทิตย์เองเนี่ยก็สว่างสดใสเหมือนกันนะ
สวัสดีลาล่าแพรววันนี้พร้อมที่จะออกมาเดินเล่นสนุกๆแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าแต่ ทำไมวันนี้ถึงออกมาเดินเล่นคนเดียวล่ะ
อ๋อก็วันนี้ลาล่าแพรวตื่นก่อนเพื่อนๆก็เลยรีบออกมาก่อนเพื่อที่จะมาเจอคุณดวงอาทิตย์ไงว่าแต่ มีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอ่ะคุณดวงอาทิตย์ทำไมเวลากลางวันทีไรอ่ะเจอคุณดวงอาทิตย์อยู่ดวงเดียวทุกทีไม่มีเพื่อนบ้างหรอ
มีสิ ในระบบสุริยะเราเนี่ยมีเพื่อนตั้ง8ดวงเลยนะ
โอ้เพื่อนๆในระบบสุริยะมี8ดวงเลยเหรอแล้วระบบสุริยะนี่คืออะไรอ่ะเราอยากเห็นหน้าตาเพื่อนๆของคุณดวงอาทิตย์จังเลย
ที่อยากรู้นะว่าระบบสุริยะคืออะไร และหน้าตาของดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะเป็นยังไง เราจะพาไปหาคำตอบกันใน
Lab Zaa ท้าทดลอง
Lab Zaa ท้าทดลอง ระบบสุริยะเป็นระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และก็มีดาวเคราะห์ดวงอื่นโคจรโดยรอบ
โลกก็เป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว โลกน่ะเป็นดาวเคราะห์เพราะว่าไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และก็ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ส่วนดวงอาทิตย์น่ะเป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวที่อยู่ในระบบสุริยะ เพราะว่ามีแสงในตัวเอง แถมยังเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะด้วยนะ
โอ้ โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา1 ปีว่าแต่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วเท่าไหร่หรอ
โอ้โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเทียบแล้วน่ะไวกว่าเครื่องบินความเร็วสูงถึง 100 เท่าเลยนะ
เร็วขนาดนี้ทำไมไม่เห็นรู้สึกเลยอะ
คนบนโลกเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองกำลังเคลื่อนที่อยู่ เพราะเราเนี่ยอยู่บนโลกและก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกับโลกไงล่ะ เหมือนเวลาที่เธอนั่งอยู่บนรถที่กำลังแล่น แล้วไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังแล่นไปพร้อมกับรถไง
อ๋อแล้วเส้นทางที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์อะเป็นยังไงเหรอ
อย่างนั้นเราจะไปทำกิจกรรมกันในกิจกรรมเส้นทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์
โห
อุปกรณ์ที่เราส่งให้น่ะมีอะไรบ้างนะ
มีถาดแล้วก็มีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็นี่โลกของเรา
ใช่แล้วล่ะ อุปกรณ์พวกนี้จะทำให้เธอรู้ว่าเส้นทางการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์เป็นยังไง ให้เธอน่ะนำโลกเนี่ยวางไว้ในถาดเลย หลังจากนั้นก็ออกแรงค่อยๆเวียงให้โลกเนี่ยหมุนเป็นวงกลม
ว้าว
ถูกต้องแล้วล่ะ เธอก็จะเห็นลักษณะการโคจรของดาวเคราะห์ที่อยู่รอบๆดวงอาทิตย์
ว้าว
เธอเห็นวงโคจรเป็นยังไงบ้าง
เราเห็นโลกนี่นะโคจรรอบดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงกลมๆบางทีก็รีๆอ่ะ
ใช่แล้วล่ะ ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีแนวการโคจรที่เป็นวงรีเกือบๆกลมละ
อ๋อ เมื่อกี้เราได้ยินคุณดวงอาทิตย์บอกว่ามีเพื่อนที่อยู่ในระบบสุริยะเนี่ย8ดวงด้วยกันใช่ไหมมีอะไรบ้างเหรอ
โอ้ เพื่อนในระบบสุริยะเราน่ะเหรอ ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และก็ดาวเนปจูนละ
โอ้ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเนี่ยมีตั้ง8ดวงแต่ทำไมเรามองเห็นไม่ครบทั้ง8ดวงเลยอะแล้วแต่ละดวงหน้าตาแตกต่างกันไหมอะอยู่ไกลจากโลกมากหรือเปล่า
ดาวเคราะห์ที่คนบนโลกเนี่ยสามารถมองเห็นได้ก็จะมีดวงจันทร์แล้วก็ดาวเคราะห์เพียง5ดวงเท่านั้น เพราะว่าดาวเคราะห์เหล่านั้นน่ะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ใกล้กับโลกมาก
ดาวเคราะห์5ดวงที่เรามองเห็นได้คือดาวอะไรบ้างหรอ
โอ้ ดาวเคราะห์ที่เธอสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหรอ ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเคราะห์วงใน แล้วก็จะมีดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ที่เป็นดาวเคราะห์วงนอก
แล้วแบบนี้อ่ะ หน้าตาดาวแต่ละดวงจะเป็นยังไงเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราจะพาเธอไปสำรวจดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงกัน
อ๋อไปสำรวจยังไงอ่ะ
เจ้าก็ขับยานอวกาศออกมาเลย
แต่เราไม่มียานอวกาศอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเรามีวิธีการสร้างยานอวกาศแบบง่ายๆตามสไตล์พี่โจในรายการสอนศิลป์ไปดูเลย
อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับของพี่โจจะเริ่มเอาฝาใสๆเนี่ยนะฮะมาวางทาบดูก่อนวาดรูปวงกลม รอบ จานตรงนี้นะครับลงไปบนกระดาษลังของเรา อ่ะ เราจะเว้นช่วงที่เป็น ตรงนี้มันจะมีลิ้นแล้วก็ตรงช่วงรอยตัดเหลี่ยมๆนิดนึงเราก็เว้นไว้ก่อนแล้วก็มาลากเส้นโค้งต่อกัน นะครับตรงนี้เบี้ยวๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับอันนี้แค่เป็นโครงไว้เฉยๆเดี๋ยวเราจะ ตัดแต่ว่า เราจะตัดให้แคบเข้ามาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นรูใช่ไหมครับแล้วเราจะเอาจานนี้สอดไว้ด้านหลังวาดวงกลมเสร็จปุ๊บเป็นโครง กระเถิบเข้ามาหน่อยสักประมาณครึ่งเซน นิดๆนะครับเว้นระยะอย่างนี้เข้ามา ประมาณนี้นะครับเราก็จะลากเส้นต่อแล้วกันนะครับลากเส้นต่อจุด ให้รู้ว่า นี่คือเส้นในนะตรงนี้ที่เราจะไปตัดออก แล้วก็มาเริ่มวาดรูปกันดีกว่า วาดรูปจรวดของเราครับหัวแหลมๆก่อน ยาวลงมา ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็วาดเป็นปีกสั้นๆ สามเหลี่ยม2อัน เดี๋ยวพี่โตเพิ่มความหนาตรงนี้หน่อยดีกว่า รู้สึกว่าช่องขอบหน้าต่างเราเล็กไปหน่อย ทำเหมือนกัน ออกมาครึ่งเซน ได้ประมาณนี้งั้นมาระบายสีกันหน่อยดีกว่าวันนี้เดี๋ยวใช้เป็นสีโปสเตอร์ขอบก่อนละกันขอบด้านในตรงนี้จะใช้สีส้มครับสีแดง1ส่วนสีเหลือง1ส่วน คราวนี้มาระบายตัวยานกันบ้างดีกว่าตัวยานขอเป็นสีเหลืองเลยแล้วกันนะครับ จะสังเกตว่าพี่โตจะเว้นขอบไว้ก่อนเว้นไว้เพราะอะไรเพราะว่าแปรง มันอันใหญ่ใช่ไหมเว้นรอให้ แห้งสนิทกว่านี้สักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยใช้พู่กัน อันที่เล็กลงมาหน่อยค่อยๆระบายเราจะบังคับแปรงหรือบังคับพู่กันได้ง่ายขึ้นเมื่อเบอร์มันเล็กลงหรือว่าขนาดมันเล็กลง ต่อไปนะครับเป็นสีฟ้าเข้มนะครับส่วนผสมก็คือน้ำเงิน2ส่วนขาว1ส่วนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ระบายสีกันแล้วนะครับผมรอให้สีแห้ง สีแห้งแล้วระบายสีดำรอบๆคราวนี้ลองมาดู นี่ สอดเข้าไปด้านล่างอย่างที่บอกไปเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราไม่กระเถิบเข้ามา ช่องหน้าต่างเราก็จะหลุดออกมาได้แล้วก็ทากาวแปะติดเลย เรียบร้อย ปึ๊บอ่ะอย่างนี้รอให้กาวแห้งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เราเอาสี oil pastel มาตกแต่งกันดีกว่า น้องๆผู้หญิงยานอวกาศจะว่าลายดอกไม้ได้ไหม ดอกไม้เลยดอกไม้จำดอกไม้สักอย่าง ดอกสีชมพูเล็กๆอีกดอกหนึ่ง หรือข้างๆเราอยากจะเติมแสงเงาเข้าไปให้ยานอวกาศของเราดูมีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมีรูน็อตตรงนี้นิดหน่อย รอบๆ แผงวงจรต่างๆ หรืออาจจะมีลายธงชาติเราอยู่ข้างๆก็ได้ ข้างนอกตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าน้องๆอยากจะให้อยู่บนอวกาศเวิ้งว้างแค่ไหนมีทางช้างเผือกมีดวงดาวอะไรต่างๆนานานะครับผม น้องๆอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมเขียนชื่อเขียนอะไรยังไงก็ได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมแล้วแต่ว่าน้องๆจะออกแบบลวดลายกันยังไงจรวดของเราเสร็จปุ๊บ ลองมาดูซิว่าพอพี่โตเข้าไปอยู่ในจรวด จะเป็นยังไง ฮัลโหล สวัสดีภาคพื้นตอนนี้บรรยากาศข้างนอกดูดีมากเลย อยากจะให้ขึ้นมาวันนี้เหมือนกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นจรวดของน้องๆพร้อมแล้ว ถ้าทำเสร็จก็ลอง มาตั้งฐานทัพอวกาศกันเลยดีกว่าเย้
งั้นเราไปเริ่มกันที่ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เราที่สุดดีกว่า
ได้
นู่นเลย ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆอะที่สีเทาๆ แล้วก็มีหลุมอุกกาบาตเยอะๆอะ
อืม
ดาวเคราะห์ดวงนั้นน่ะคือดาวพุธ มีฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง เป็น้ดาวเคราะห์หินที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ
โอ อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางนะอยู่ที่ 4,879 กิโลเมตร
โอ้
และดาวดวงนี้เนี่ยสามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ที่ 88 วัน และก็หมุนรอบตัวเองอยู่ที่ 180 วันเอง แถมความใกล้ของดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับเรามากอยู่ที่ 0.3 จนถึง 0.4 หน่วยดาราศาสตร์
โอ้
แล้วก็1หน่วยดาราศาสตร์นะเขาวัดจากระยะทางจากดวงอาทิตย์ไปถึงโลกน่ะระยะก็จะอยู่ประมาณ 149,597,871 กิโลเมตร
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราไปดาวดวงถัดไปเลยดีกว่า
ได้เลย
ดาวดวงนี้ชื่อว่าดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากเราอยู่ที่ 0.7 หน่วยดาราศาสตร์
อืม
ดาวศุกร์นะเป็นดาวเคราะห์หินที่ได้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดโลกแถมยังอยู่ใกล้โลกเรามากด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของดาวดวงนี้จะอยู่ที่ 12,103 กิโลเมตร ดาวศุกร์เนี่ยนะสามารถโคจรรอบเราหนึ่งรอบใช้เวลา 224.7 วัน แล้วก็หมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่
อืม
243 วันแหละ
อืมเหมือนมีกลุ่มเมฆอยู่บนดาวศุกร์ด้วยนะเนี่ยแล้วก็เหมือนกับโลกเรามากเลยอะอยู่ใกล้กับโลกเราอีกต่างหากเอ๊ะแล้วดาวเคราะห์ดวงต่อไปล่ะคือดาวอะไรหรอ
ดาวเคราะห์ดวงต่อไปนั่นคือดาวอังคาร
ดาวอังคารปะ
นั่นไงนั่นไงดาวเคราะห์สีแดงๆน่ะ
ไหนไหนไหน อ๋อ
นั่นคือดาวอังคาร
อืม
เป็นดาวเคราะห์หินที่มีฉายาว่าดาวแดง
ว้าว
ดาวอังคารนะอยู่ห่างจากเราอยู่ที่ 1.3 จนถึง 1.6 หน่วยดาราศาสตร์
อื
และมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่
ม
6,779 กิโลเมตร ดาวอังคารนะหมุนรอบเราเนี่ยหนึ่งรอบใช้เวลาอยู่ที่ 687 วัน
อืม
ดาวอังคารน่ะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองอยู่ที่ประมาณ 1 วัน
อืม
และถ้าเธอสังเกตดีๆเธอจะเห็นบริวารของเขาด้วยนั่นคือดวงจันทร์มีทั้งสองดวงแน่
ไหนไหนไหน หุยจริงด้วยอ่ะเอ๊ะแต่แถบขาวๆที่อยู่ด้านล่างดาวอังคารนั้นน่ะคืออะไรหรอ
อ๋อนั่นคือแผ่นน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้
อืมเอ๊ะแล้วแถบตรงนั้นล่ะ
โอ้ แถบนั้นคือแถบดาวเคราะห์น้อย เอาไว้แบ่งสำหรับดาวเคราะห์วงในแล้วก็ดาวเคราะห์วงนอก
อืม
เมื่อสักครู่น่ะที่เราขับผ่านมาเป็นดาวเคราะห์วงในทั้งหมดเลย
อ๋อ
ต่อไปเราจะพาไปดูดาวเคราะห์วงนอกกัน
ได้เลย โอ้ นั่นดาวอะไรอ่ะใหญ่มากเลยมีดวงจันทร์หลายดวงด้วยอ่ะ
นั่นน่ะคือดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยล่ะ
โอ้
ดาวพฤหัสนะมีดวงจันทร์เป็นบริวารถึง 92 ดวงเลยล่ะ
โห
และดาวพฤหัสอยู่ห่างจากเราอยู่ที่ 4.9 จนถึง 5.4 หน่วยดาราศาสตร์
อืม
ดาวพฤหัสที่บอกว่าใหญ่นะ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 142,984 กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกถึง 11 เท่าเลยนะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรรอบเราใช้เวลาอยู่ที่ 4,335 วัน และดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาอยู่ประมาณที่ 10 วัน
อืม มีจุดแดงๆด้วยอ่ะจุดแดงๆบนดาวพฤหัสนี่คืออะไรหรอ
อ๋อ จุดแดงๆบนดาวพฤหัสนั่นคือพายุ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากๆเลย
อืม อืม
เราไปดาวดวงถัดไปเลยดีกว่า
ได้เลย ฮะนั่นเราเจอดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งแล้วอันนั้นคือดาวอะไรอ่ะเหมือนมีวงแหวนด้วยอ่ะ
นั่นน่ะคือดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีดวงจันทร์เป็นบริวารถึง 82 ดวง ดาวเสาร์อยู่ห่างจากเราอยู่ที่ 9 ถึง 10 หน่วยดาราศาสตร์ ดาวเสาร์นะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากดาวพฤหัส มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 120,536 กิโลเมตร ดาวเสาร์เนี่ยโคจรรอบเราหนึ่งรอบใช้เวลาถึง 29 ปี และหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาอยู่ที่ 10 ชั่วโมง
โอ้โห
เราไปดาวดวงถัดไปเลยดีกว่า
ได้เลย แล้วดาวเคราะห์ดวงต่อไปล่ะดาวอะไรหรอ
นั่นน่ะคือดาวยูเรนัส เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่ห่างจากเรามากๆเลย มีระยะห่างจากเราอยู่ที่ 18 จนถึง 20 หน่วยดาราศาสตร์
อืม
ถ้าเธอมองจากโลกนะ เธอมองดาวยูเรนัสไม่เห็นแน่ๆ ดาวยูเรนัสนะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ในระบบสุริยะ
โอ
มีข้นาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 50,724 กิโลเมตร ถ้าสังเกตดีๆ ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์เป็นบริวารอยู่ที่ 27 ดวง
อืม
ดาวยูเรนัสนะโคจรรอบเราหนึ่งรอบใช้เวลาอยู่ที่ 84 ปี
อื
และก็ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองอยู่ที่ 17 ชั่วโมง
ม เอ ที่เราเห็นน่ะ วงแหวนตรงนั้นคือวงแหวนของดาวยูเรนัสใช่ไหม
ใช่ละ
โห ทำไมมืดจังเลยอ่ะไม่เห็นเหมือนวงแหวนของดาวเสาร์เลย
นั่นน่ะเป็นวงแหวนของดาวยูเรนัสที่ทำมาจากน้ำแข็งมืด ส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นมีเทนแข็ง ถ้าไม่ได้มองผ่านกล้องโทรทัศน์น่ะไม่มีทางมองเห็นเลยล่ะ
โห
เราไปดาวดวงถัดไปเลยดีกว่า
ได้เลย หุยตรงนั้นมีดาวเคราะห์สีฟ้าด้วยอะดาวอะไรหรอ
อ๋อ นั่นน่ะเป็นดาวเคราะห์แก๊สดวงสุดท้ายในระบบสุริยะ มีชื่อว่าดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากเรามากเลยล่ะ อยู่ห่างถึง 29 จนถึง 30 หน่วยดาราศาสตร์ ดาวเนปจูนน่ะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 49,528 กิโลเมตร และมีดวงจันทร์เป็นบริวารถึง 14 ดวง เวลาที่ดาวเนปจูนโคจรรอบเราหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาถึง 165 ปีเลยนะ แต่เวลาที่เนปจูนเนี่ยหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลาประมาณ 16 ชั่วโมงเท่านั้น
นี่ก็ถือว่าเรามาท่องระบบสุริยะเห็นดาวเคราะห์ครบทั้ง8ดวงเลยนะเนี่ยมองจากตรงนี้นะโห สวยงามมากๆเลยอะสีสันสดใสเหมือนเป็นขนมเลย
<gasps> ขนมเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำขนมกันดีกว่า
ขนมเหรอขนมอะไรอะ
เราจะไปทำคุกกี้ระบบสุริยะกัน
ว้าว
กิจกรรมคุกกี้ระบบสุริยะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีก็จะมีแครกเกอร์ขนาดต่างๆ ไวท์ช็อกโกแลต ภาชนะสำหรับใส่ไวท์ช็อกโกแลต น้ำร้อน สีผสมอาหาร แล้วก็ที่คีบค่ะ ขั้นตอนกิจกรรมก็จะมีนำไวท์ช็อกโกแลตใส่ลงในน้ำร้อนและทำการคนจนไวท์ช็อกโกแลตนั้นมีการหลอมเหลวจนเป็นของเหลว เมื่อน้องๆได้ไวท์ช็อกโกแลตที่เป็นของเหลวแล้วให้ทำการหยดสีผสมอาหารลงไปในไวท์ช็อกโกแลตตามความชอบเลย หลังจากนั้นให้ใช้ไม้หรือว่าช้อนทำการเขี่ยให้เกิดลวดลาย และนำแครกเกอร์ที่ต้องการ จุ่มลงไปเลยค่ะ นำแครกเกอร์ขึ้นมาน้องๆก็จะได้ดาวเคราะห์ที่ตัวเองต้องการแล้ว
โอ้โห ทั้งสวยแล้วก็น่ากินมากๆเลยอะถ้าเกิดว่ากินหมดนะคงเสียดายแย่เลยไม่ได้เห็นดวงดาวสวยๆแบบนี้น่าอิจฉาคุณดวงอาทิตย์จังเลยเนาะได้อยู่ในระบบสุริยะด้วยได้เห็นดวงดาวสวยๆแบบนี้ตลอดเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเธอลองไปสร้างบ้านในอวกาศแบบน้องๆในคิดเลนเจอร์ไหมล่ะ
ทำยังไงอะ
พี่โต๊ดคะ
ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับทำไมแต่งตัวแบบนี้ครับ
จำพี่ได้ด้วยเหรอ
จำได้ค่ะ
อย่างกับว่าจะไปดาวอังคารจริงๆเลยเอาธงมาด้วยครับ
ใช่ค่ะพี่โต๊ดเราแค่มาเที่ยวนิทรรศการอวกาศเองนะคะทำไมต้องแต่งตัวจริงจังกันนะคะ
จริงครับเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่โต๊ด
พี่โต๊ดไม่ได้แต่งตัวมาเล่นๆนะแล้วก็ไม่ได้มาดูแค่นิทรรศการด้วยแต่วันนี้จะพาพวกเรามาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อมวลมนุษยชาติของเราเพราะในอนาคตที่เราจะขึ้นไปสำรวจอวกาศและขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนอวกาศนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราอาจจะย้ายไปอยู่ในอวกาศก็ได้นะใครจะไปรู้
โอ้โหมันฟังดูเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่โต๊ดแล้วถ้าเกิดเราย้ายไปอยู่ในอวกาศเนี่ยแล้วที่อยู่ของเราอะคะอย่างเช่นบ้านหรืออย่างอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงคะ
หรือว่าเราต้องออกแบบรูปทรงให้มันพอดีกับการอยู่บนอวกาศหรือเปล่าคะพี่โต๊ด
เยี่ยมเลย และนี่ก็คือภารกิจของเหล่าเรนเจอร์ที่จะต้องสร้างบ้านจำลองในสภาวะที่จะขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศครับเรนเจอร์ทางบ้านมาลุ้นไปด้วยกัน
การสร้างบ้านในอวกาศเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์หรือวัสดุอะไรคะ
ใช่ค่ะแล้วลูกทรงมันต้องเป็นยังไงอะคะ
จริงๆเนี่ยบ้านในอวกาศนะครับเราต้องคำนึงจริงๆเลยคือวัสดุที่จะเอาไปอะครับมันต้องเบานะครับและมีความแข็งแรงคงทน เดี๋ยวพี่จะลองเอาแบบนะฮะเป็นโครงสร้างแรกๆง่ายๆนะครับทรงเรขาคณิตนะครับมาให้น้องๆลองทดสอบทำนะครับ เราจะลองดูว่าโครงสร้างไหนนะครับที่มันมีความแข็งแรงมากกว่ากันเดี๋ยวน้องลองต่อรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผมก็ต่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมที่น้องต่อโดยจะสังเกตว่าเดี๋ยวพี่จะทำการทดลองนะครับโดยการที่จะให้แรงกับวัตถุนะครับปกติถ้าสี่เหลี่ยมเราผลักลงตรงตรงอย่างนี้นะครับมันยังสามารถรับแรงได้เนื่องจากมีการรับแรงทั้งสองข้างนี้นะครับลองกดดูนะครับ ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ผลักในมุมอีกมุมหนึ่งโดยจุดนี้นะครับพี่ผลักในทางนี้มันจะเอียงลงเรื่อยๆจนล้มลงนะครับ ลองผลักดูไหมครับ
ลอง
แสดงว่ามันไม่สามารถรับแรงที่พี่ผลักมาทางแนวนอนได้ทีนี้พี่ลองเปลี่ยนเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับลองเริ่มแรกจากการที่จุดกดจากข้างบนนะครับจะสังเกตว่ามันสามารถรับน้ำหนักจากแรงขนาดข้างๆนี้ได้นะครับพี่ผลักแนวข้างปุ๊บมันก็ยังมีการรับแรงของทางด้านทั้งสองฝั่งอยู่นี่นะครับน้องๆอันนี้ครับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบสามมิติที่ประกอบด้วยสามเหลี่ยมหลายๆอันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันรับน้ำหนักได้ดีกว่าสี่เหลี่ยมที่เมื่อกี้เราทดสอบยังไงวัสดุที่เราจะใช้วันนี้เป็นหนังสือนะครับมาคลองลงขอบนะครับ
โอเค
วางหนังสือลงอย่างนี้ครับ มีหนึ่งชิ้นแล้วนะครับสองแล้วครับ
3แล้วครับ
4
4 5แล้วยังไม่เป็นไรครับเนี่ย
6
6
7แล้วครับ
7
แล้วก็เล่ม
ที่
8
ว้าว
ไม่รู้แข็งแรงอยู่เลย
แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
สามารถรับแรงได้ลองกดเบาๆดูเหมือนเดิมสักทีนิดนึงไหมครับ
แข็งแรงครับ
น้องๆจะเห็นนะครับว่ารูปทรง3มิตินะครับสามารถรับแรงได้นี่หนังสือ8เล่มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสร้างบ้านจากหลอดนะครับโดยใช้รูปทรง3มิติเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างของบ้านที่ควรจะเอาไปอยู่ในอวกาศนะครับมาลองดูกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านจากหลอดนะครับโดยใช้เป็นรูปสามเหลี่ยม5มุมนะครับทำเป็นโครงสร้าง
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบส่วนรอบๆข้างนะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ ต่อเป็นแนวเพื่อจะเอามาติดรอบๆบ้านเป็นกำแพงบ้านครับ โอเคครับชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับโอเค
เยี่ยม
ครับอันนี้ครับเป็นโครงสร้างของบ้านอวกาศของนาซานะครับจะเห็นว่าโครงสร้างนะครับจะประกอบด้วยโครงสร้างของสามเหลี่ยมนะครับที่คอยรับน้ำหนักเดี๋ยวเราลองกดดูกันไหมครับ
ได้ครับ
แข็งแรงนะครับลองกดดูน้องๆลองกดดูเลยครับ
แข็งแรงจริงๆด้วยครับ
ใช่
เป็นไงดีนาน
แข็งแรงครับ
พี่รันบอกว่าโครงสร้างบ้านที่ต่อเป็นสามเหลี่ยมจะแข็งแรงมีแรงกระจายตัวรับน้ำหนักได้ดีเวลายึดอยู่กับที่จะสมดุลไม่เคลื่อนที่และพังลงมา เหมาะกับการออกแบบเป็นบ้านจำลองในอวกาศ นอกจากโครงสร้างการขนย้ายวัตถุไปสร้างบ้านก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะการเดินทางในอวกาศมีค่าใช้จ่ายสูงมากวัสดุที่เอาขึ้นไปต้องเบาเป็นชิ้นเล็กแล้วนำไปต่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรง
น้องๆ คะ ระบบสุริยะก็คือระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางค่ะ จะมีดาวเคราะห์ บริวารของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง แล้วก็วัตถุอื่นๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยดาวเคราะห์แล้วก็วัตถุอื่นๆนั้นนะคะ จะมีขนาด ตำแหน่ง และคาบของการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันค่ะ
ดาวเคราะห์แต่ละดวงมีระยะทางเฉลี่ยหรือว่าระยะห่างจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกัน ยิ่งดาวเคราะห์ดวงใดอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มาก จะมีคาบการโคจรหรือว่าเวลาที่ใช้ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่มากกว่าดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กว่า
เอาละค่ะ แล้วกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ใน Lab Zaa ท้าทดลองทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกนะคะ วันนี้ลาล่าแพรวแล้วก็ดวงอาทิตย์เช่ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้างั้นดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนี้เราขอไปกินก่อนแล้วกันนะ อ๋อ เดี๋ยวจะไปแบ่งเพื่อนๆด้วย
โอ้เราก็อยากกินมั่งอ่ะ ส่งมาให้เราชิมมั่งได้ไหมอ่ะ
มันจะละลายหรือเปล่าวะ